ความกว้างของห้องนะครับผมอยู่ที่สองเมตรห้าสิบ คูณสองเมตรห้าสิบนะครับ ส่วนประตูนะครับตรงนี้จะ เน้นกว้างนะครับเพราะว่าขนอุปกรณ์ โซลินอยนะครับเข้าไปค่อนข้างใหญ่นะครับความกว้างของประตูก็จะอยู่ที่เมตรห้าสิบ นะครับผม สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับกับน๊อตบ้านนาสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านและท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องมารับชมตัวโครงแทงค์น้ำขนาดใหญ่นะครับ เป็นโครงสร้าง ตัวถัง สามพัน ลิตรสี่ถังนะครับขณะนี้ผมก็ ยืนอยู่ด้านบนแท้งนะครับวันนี้ยังไม่เสร็จนะครับผม ปูพื้นด้วยแผ่น สมาร์ทบอร์ดนะครับผม นี่ครับ ลูกค้าต้องการ ปูพื้นนะครับผมแล้วก็ ตั้งเสานะครับอยู่ที่มุมนะครับสี่มุมนะครับสี่เสา ความกว้างของห้องนะครับสี่เมตรห้าสิบคูณสี่เมตรห้าสิบนะครับ แล้วก็จะมี ราวกันตกนะครับ ราวกันตกแล้วก็เสา ต่อขึ้นนะครับสามนิ้วคูณสามนิ้วนะครับความสูงจากพื้นตรงนี้นะครับตั้งถัง ออยู่ที่หกเมตรแล้วก็ต่อขึ้นไปนะครับต่อขึ้นไป อีกสองเมตรห้าสิบนะครับเป็นตัวแผงโซล่าเซลล์นะครับแปดแผง นู่นครับ แผงวาง อยู่ด้านล่างนะครับเพราะว่าเราต้อง อาบน้ำขณะทำงานนะครับของทุกวัน เราจะ เปิดจาก ตัวบ่อบาดาลบ่อนี้นะครับด้วยแผงโซล่าเซลล์นะครับมาเก็บไว้ที่ถังนะครับ แล้วก็จะมีก๊อกเปิดอาบน้ำนะครับผม บ่อบาดาลบ่อนี้ก็เป็นทีมงานนะครับของน๊อตบ้านนาเป็นคนมาเจาะแล้วก็ติดตั้งปั๊มสามแรงแปดแผงนะครับ อีก สักไม่กี่วันนะครับผมก็จะมาติดตั้งอยู่บนแท้งตรงนี้นะครับ บรรยากาศดีนะครับพิกัดสวนแปลงนี้อยู่ที่เขาใหญ่นะครับผม อยู่ติดกับภูวิลล่านะครับ ภูวิลล่าเลยนะครับผมอยู่ อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับ วิวสวยเลยนะครับ อยู่ เขาเรียกว่าเขาพริกนะครับเขาข้างหน้าผมก็คือเขาพริก นี่ครับวิวเย็นสบายนะครับแล้วก็เป็นโคกหนองนาโมเดลนะครับในเนื้อที่สามสิบไร่ รถแมคโครก็ขุดได้อย่างสวยงามเลยนะครับนี่ครับ ยาวจนไปถึงฝั่งทางนู้นนะครับด้านหน้าถนน เดี๋ยววัน ส่งงานนะครับเดี๋ยวผมจะมาบินโดรนให้กับพี่น้องได้เห็นนะครับส่วนตัวบันไดนะครับ ตัวบันไดจะเป็นบันไดขึ้นข้างนะครับผมขึ้นสลับในทางเดียวกันนะครับเราก็จะ มีราวจับนะครับแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ได้เก็บงานนะครับผม นี่ครับ จะมีราวจับ เดินขึ้นเดินลงนะครับ การเดินก็จะง่ายนะครับผมส่วน โครงสร้างตัวนี้นะครับจะเป็นเหล็กแป๊บน้ำนะครับผมเหล็กแป๊บน้ำกัลวาไนซ์นะครับอย่างแข็งแรงนะครับส่วนตัวเสา เสาตัวนี้ก็จะเป็นเสาสามนิ้วนะครับผม ส่วนเหล็กถักจะเป็นสองนิ้วนะครับแล้วก็นิ้วครึ่งแล้วก็หนึ่งนิ้วนะครับเราจะมี ตัวเหล็กถักค่อนข้างเยอะนะครับผมส่วนตัวฐาน ก็จะเทคานวางเพจนะครับอย่างแข็งแรงนะครับแล้วก็ลูกค้า จะเน้นนะครับเป็นสีเทานะครับสีเทากันสนิมนะครับเราก็จัดให้นะครับผม วันนี้พามารับชมนะครับอตอนที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ เป็นโครงสร้าง ขนาดใหญ่นะครับที่ร้านของเรา เ เพิ่งเคยทำครั้งแรกนะครับในรูปแบบแบบนี้นะครับผม นี่ครับ ถือว่าอลังการนะครับส่วนถัง ทั้งสี่ใบจะขึ้นไปอยู่ด้านบนนะครับถังสามพันลิตรน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับผมเราก็เลยใช้เป็น ตัวเหล็กแป๊บน้ำนะครับ เหล็กแป๊บก็จะขนาดไซส์เป็นพิเศษนะครับความหนา หนาสุดนะครับผมขนาด สามจุดสอง มิลนะครับ แล้วก็ตัวเสานะครับปกติจะ ใช้เป็นสองนิ้วนะครับเราก็เพิ่มเป็น ตัวสามนิ้วให้เลยนะครับผม จะได้แข็งแรงนะครับเพราะว่าค่อนข้างสูงนะครับผม นี่ครับบันได ขึ้นข้างนะครับเป็นสไตล์ขึ้นง่ายนะครับเวลาเราอยาก รับลมชมวิวนะครับอยากดูทิวทัศน์รอบสวนของเรานะครับเราก็สามารถขึ้นไปรับ ชมได้เลยนะครับด้านบน นี่ครับ เดี๋ยวอีกสักหน่อยนะครับเราก็จะต่อขึ้นไปแล้วด้านล่างนะครับผมส่วนพื้นตรงนี้นะครับ ห้องล็อกนี้นะครับผมอยู่ที่สองเมตรเราจะกั้นผนังนะครับแล้วก็มีประตูนะครับ เพื่อจะเดินระบบนะครับโซลินอยนะครับที่จะ จ่ายน้ำในสวนนะครับเป็นเวลานะครับเป็นระบบ นะครับส่วนทีมงาน ชุดโซลินอยนะครับก็จะเดินทางมาติดตั้งนะครับตอนที่เรา ติดตั้งตัวแท้งเสร็จ นี่ครับ ความกว้างของห้องนะครับผมอยู่ที่สองเมตรห้าสิบ คูณสองเมตรห้าสิบนะครับ ส่วนประตูนะครับตรงนี้จะ เน้นกว้างนะครับเพราะว่าขนอุปกรณ์ โซลินอยนะครับเข้าไปค่อนข้างใหญ่นะครับความกว้างของประตูก็จะอยู่ที่เมตรห้าสิบ นะครับผม ส่วน พื้นด้านบนนะครับผมที่วางถังที่เห็นเรายื่นออกมานะครับ บางท่านนะครับก็จะถามว่ายื่นออกมาทำไมนะครับทั้งสี่มุมเลยนะครับ ยื่นออกมาฝั่งละหนึ่งเมตรนะครับผม บางท่านก็จะสงสัยนะครับทำไมไม่ทำห้องกว้างเลยนะครับ เราจะให้ถังนะครับก้นถังแต่ละใบทั้งสี่ถังนะครับ ให้อยู่ตรงกับตัวเสานะครับเพื่อความ แข็งแรงนะครับจะให้น้ำหนักทิ้งลงที่เสานะครับ เราจะไม่ทำกว้างนะครับผมเราจะทำแบบพอดีนะครับสำหรับตัวตั้งถังแล้วตัวนี้นะครับ ท่อลงนะครับเราจะ เดินจากสองนิ้วนะครับแล้วก็ขยายเป็นสามนิ้วแล้วก็มาขยายเป็นสี่นิ้วนะครับให้เป็นท่อเมนสี่นิ้วนะครับผม แล้วก็บอลวาล์วทั้งหมดจะไปอยู่ในห้องนะครับแหล่งจ่ายน้ำทั้งหมด เพื่อป้องกันนะครับเด็กๆหรือว่าชาวบ้านนะครับ มาเปิดมาปิดนะครับหรือว่า ท่านใดที่ไม่รู้นะครับมาปิดระบบนะครับเครื่องโซลินอยด์ก็จะไม่ทำงานนะครับ แล้วก็ทำห้องขึ้นมานะครับผมก็ตามคอนเซปต์ที่ลูกค้า ต้องการนะครับ ส่วน บนห้องนะครับเราจะ ปูด้วยหลังคานะครับเมทัลชีตหรือว่าสันไทยนั่นเองนะครับผม ส่วนตัวฐานนะครับเราก็จะเทคานวางเพจนะครับผมแล้วก็เทพื้นนะครับความกว้างตัวนี้ก็อยู่ที่สี่เมตรห้าสิบนะครับ ตัวเหล็กนะครับผมเหล็กเสาจะเป็นเหล็กกลมนะครับเราจะเชื่อมเป็นตีนเป็ด เพื่อความคงทนแล้วก็แข็งแรงนะครับ แบบนี้นะครับผม นี่ครับ เราจะเชื่อมทั้งสี่มุมนะครับ แต่ตอนนี้นะครับผมเชื่อมไว้ตัวเดียวอยู่เลยนะครับผมเพราะว่างานยังไม่เสร็จ ฝั่งนี้ก็ยังไม่ได้เชื่อมนะครับนี่ครับเป็นเพจนะครับเพจก็หกนิ้วแปดนิ้วนะครับก็ตาม คานนะครับผมตามคานของเราที่ทำนะครับส่วนคานก็รอบตัวนะครับแล้วก็ตรงกลางด้วย นะครับเพื่อป้องกันความชื้นนะครับที่จะมากัดกร่อนที่จะทำให้เกิดสนิมนะครับของเสาของตีนเสานะครับผม ตัวนี้สำคัญนะครับเป็นตัวรับน้ำหนักนะครับสำหรับพี่น้อง เอ่อท่านใดนะครับที่สนใจอยากติดตั้ง ตัวแทงน้ำนะครับติดตั้งโซล่าเซลล์แล้วก็เจาะบ่อบาดาลนะครับอยากครบจบที่เดียวนะครับด้วยทีมงานน๊อตบ้านนานะครับ เป็น เหล็กแป๊บหรือว่าจะเป็นเหล็กกล่องนะครับแบบมาตรฐาน เราเน้นคุณภาพนะครับผมสำหรับงานของเราทุกชิ้นนะครับนี่ครับแบบสวยงามก็ตาม รูปแบบที่ลูกค้าต้องการด้วยนะครับ ตามสั่งนะครับผมสั่ง ให้เราทำแบบไหนนะครับเราก็ทำตามแบบ ถ้ามีรูปแบบต่างๆนะครับมาแนะนำก็ยินดีนะครับผม สำหรับเบอร์โทรนะครับผมศูนย์ แปด ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สี่ หก เก้า เก้าร้านน๊อตโซล่าเซลล์นะครับ ไปทุกพื้นที่นะครับผมไปทั่วประเทศไทยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยววันส่งงานนะครับผมจะพา พี่น้องมารับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็ค่ำแล้วนะครับหมดแสง นะครับที่จะ ถ่ายทำให้กับพี่น้องได้เห็นนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ